วันนี้นะครับผมจะมาเปิดเหตุผลว่าทำไมร้านค้าขายของชำนะครับ ที่ผมทำคลิปมามีคอมเมนต์บอกเลยนะครับว่าไม่เข้าร่วมโครงการดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท คลิปนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงเขาไม่อยากเข้าร่วมครับผม หนึ่งนะครับก็คือภาษี ถ้าเกิดลูกค้ามาใช้บริการของร้านเพื่อนๆนะครับ หนึ่งหมื่น บาทเลยเนี่ยหนึ่งแค่หนึ่งคนนะครับ ก็จะโดนภาษีในส่วนของภาษีบุคคลธรรมดานี่ก็ค่อนข้างที่จะเยอะแล้ว แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าร้านค้าของเพื่อนๆรับเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท แล้วตอนยอดมันสูงขึ้นมากๆ แล้วยอดของเพื่อนเกิน หนึ่งจุดแปด ล้านต่อปี เพื่อนๆก็จะต้องจดแวตด้วยนะครับ จากประสบการณ์ที่เปิดร้านที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลที่ผ่านมานะครับ ก็มีโครงการของนายกคนที่แล้วนะครับ ก็คือพลเอกประยุทธ์นะเขาได้แจกในส่วนของเงินช่วยเหลือตอนโควิด เจ็ดพัน บาทนะครับ แน่นอนร้านค้าที่เข้าร่วมก็ไม่ได้ศึกษาในส่วนของภาษีนะครับ ก็รับเงินในส่วน เจ็ดพัน บาทไป ตอนนี้ก็ อยู่ในแวตกันเยอะแยะมากมายนะครับ บางร้านก็ถ้าเกิดสังเกตร้านข้างๆของร้านเพื่อนๆก็ได้ เขาก็อาจจะยุติการขายไปเลย หรือว่าเปลี่ยนชื่อร้านนะครับ เพื่อออกจากแวตนั่นเอง ผ่านมาหลายปีนะครับ บางร้านก็อยากที่จะออกแวตและเนื่องจากตอนนี้ก็ยอดบางร้านก็ไม่ถึง หนึ่งจุดแปด ล้านต่อปีนะครับ เขาก็อยากที่จะออกแวตกัน มีโครงการนี้เข้ามา ถ้าจะร่วมโครงการก็ต้องเข้าแวตแน่นอนอะคนละหมื่นเนาะ ดูแลในส่วนของภาษีของเพื่อนๆให้ดีด้วยนะครับ มันก็มีตัวอย่างให้เห็นแล้วอะจากรัฐบาลที่แล้วที่บางร้านก็โดนย้อนหลังไปเยอะเหมือนกันนะครับผมก็หลายแสนอยู่ก็อ่วมอยู่นะ แต่ถ้าเกิดคนที่เข้าใจก็รอดไปนะครับ คนที่ไม่ได้เตรียมตัวในด้านภาษีก็เจ๊งกันไปเยอะแยะนะครับ ก็ลองสังเกตร้านละแวกของเพื่อนๆดูอาจมีร้านแบบนี้ก็ได้นะครับผม ต่อมานะครับก็เป็นในส่วนของความยุ่งยากของแอปพลิเคชันนะครับ ก็เนื่องจากแอปพลิเคชันที่เราคุ้นๆเคยกัน ในการใช้งานก็คือมีถุงเงินกระเป๋าตังค์นะครับ เราเคยใช้อยู่แล้วอะแต่รัฐบาลชุดนี้ก็ยังที่จะไปใช้แอปทางรัฐ แอปทางรัฐอีกนะครับผม ซึ่ง เกิดความยุ่งยากของผู้ใช้งานแล้วก็ผู้ที่เป็นร้านค้าอย่างเราด้วยนะครับ กว่าที่ประชาชนที่จะเข้าใจและรู้จักการใช้แอปพลิเคชันถุงเงินหรือว่าเป๋าตังเนี่ยใช้เวลาพอสมควรหลายเดือนนะครับผมเขาเขาก็ใช้อย่างเป็นประจำและตอนนี้เขาถนัดและเขาก็ชินแล้วไงรัฐบาลก็ต้องไปใช้แอปอื่นด้วยนะครับ ซึ่งระบบผมว่ามันมีอยู่แล้ว หรือว่ามันเป็นเพราะมันเป็นแอปพลิเคชันของคนเดิมคนใหม่ก็เลยอยากที่จะสร้างใหม่หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าทำไมถึงไม่ใช้แอปเดิมที่ลูกค้าคุ้นเคยและทางร้านขายของชำอย่างเงี้ยก็คุ้นเคยแล้ว ระบบผมคิดว่าแอปพลิเคชันตัวนี้และมันยุ่งยากแน่นอนเพราะว่ามันเป็นแอปใหม่ที่เราไม่เคยใช้แล้วเรามาต้องมาใช้ครับผมประชาชนก็ต้องปรับตัวเช่นเดียวกันต้องอธิบายให้ลูกค้ามากๆเหมือนกันนะครับตอนนี้นะครับในส่วนของข้อกำหนดต่างๆที่ร้านไหนสามารถใช้ได้หรือไม่ได้เนี่ยตอนนี้ก็มีเซเว่นเข้ามาด้วยแน่นอนเงินตัวนี้มันก็ต้องตกไปที่เซเว่นอย่างแน่นอนนะครับเนื่องจากเราคิดใส่ตัวเองนะว่าประชาชนอย่างเราเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเซเว่นมันก็มีหลายสาขาแล้วก็มีเยอะขนาดเนี้ยเขาก็ต้องไปใช้เซเว่นอยู่แล้วครับผมเป็นหมื่นๆร้านค้าขายของชำมากกว่าเซเว่นเนี่ย ต้องคิดก่อนนะครับว่าคนที่ไม่ร่วมเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเยอะกว่าร้านที่เข้าร่วมแน่นอนนะครับผมในส่วนของร้านขายของชำธรรมดาเซเว่นเขาก็แน่นอนครับเขาถ้าเกิดเขารับได้เขารับได้หมดอยู่แล้วเขารับหมดอยู่แล้วครับผมเขาไม่เกี่ยงดังนั้นนายทุนใหญ่แน่นอนครับผมและมันก็จะไม่ผ่านเราด้วยแต่ถ้าเกิดสมมติว่าตัดเซเว่นออกไปเนี่ยมันก็จะอาจจะผ่านเรานิดหน่อยกำไรมันก็อาจจะพอมีบ้างให้ได้หมุนให้ได้ใช้แล้วก็ข้อกำหนดเกี่ยวกับระยะเวลาการถอนเงินสดอีกที่ยุ่งยากมากมายนะครับทำให้ร้านขายของชำเบื่อและก็ โครงการก็ไม่ชัดเจนสักทีก็ไม่อยากเข้าร่วมนี่ครับนี่คือเหตุผลสามข้อมันเป็นแบบนี้แหละทำให้ร้านค้าขายของชำไม่อยากเข้าร่วมครับผมก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับสามเหตุผลที่ร้านค้าไม่อยากเข้าร่วมโครงการดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทมันยุ่งยากมันเงินมันไปหมดเงินมัน มันสับสนวุ่นวายหมดครับแล้วก็ช้าด้วยไม่ชัดเจนสักที นะครับผมประมาณนี้แหละวันนี้ไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่เกี่ยวกับร้านขายของชำนะครับสวัสดีครับ